บริหารจาก YLG Bullion and Future ค่ะ ก็ต้องมาติดตามกลยุทธ์กันต่อนะคะ ว่าปัจจัยจากเรื่องของไซปรัสเองนั้น จะส่งผลต่อราคาทองคำอย่างไรกันบ้างนะคะ คุณธีพาอยู่ในสายแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณลูกปัดสวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณมนคะเห็นราคาทองคำ rebound กลับขึ้นมานั้น เราต้องไปลุ้นณจุดไหนคะของระดับราคาถึงจะชี้ชัดได้ว่าราคาทองคำนั้นปรับบวกขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งแล้วค่ะ
ค่ะจริงตอนนี้เองนะคะในสัปดาห์นี้ทองคำเองเรายังดูกรอบอยู่ที่ระหว่าง หนึ่งพันหกร้อย เหรียญจนถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญนะคะจะเห็นได้จากช่วงเช้าเองถึงแม้ว่าจะมีข่าวของทางไซปรัสนะคะที่เป็นข่าวดีออกมานะคะก็คือแต่จะสังเกตได้ว่าตัวราคาทองคำเองการย่อตัวก็ไม่มากนักนะคะก็คือลงไปแค่ระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เท่านั้นเอง การซื้อเนี่ยก็ยังมีอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะคะแล้วก็เรามองว่าในสัปดาห์นี้ถ้าราคาทองคำสามารถทะลุแนว หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญได้ถึงจะเริ่มมองกลับว่าจะเป็นขาขึ้นนะคะณตอนนี้เองค่ะ
ค่ะสำหรับปัจจัยที่จะมีผลต่อราคาทองคำในสัปดาห์นี้นอกเหนือไปจากเรื่องของไซปรัส ยังมีอะไรอีกบ้างที่เราต้องติดตามคะ
ค่ะตอนนี้นะคะประเด็นตัวหลักเนี่ยก็ยังยังเป็นตัวไซปรัสนะคะคุณลูกปัดอาจจะต้องดูว่าสุดท้ายแล้วมาตรการจะออกมาเป็นในแนวไหนแล้วก็ข่าวอื่นเนี่ยอย่างคืนนี้เองนะคะก็จะมีการมีการประชุมของทางเฟดด้วยนะคะก็จะต้องดูว่าจะมีมีให้สัมภาษณ์ออกมาในทิศทางประมาณไหนแล้วก็ในวันพฤหัสจะมีการประกาศตัวเลข จี ดี พี ของทางสหรัฐอเมริกาค่ะก็อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นข่าวเท่านี้ของในสัปดาห์นี้แต่ว่าน้ำหนักโดยรวมเนี่ยค่ะเรายังให้น้ำหนักไปค่อนข้างมากเกี่ยวกับสถานการณ์ในไซปรัสว่าสุดท้ายแล้วนะคะก็จะระดมเงินออกมาอยู่ที่ ห้าพัน ห้าจุดแปด พันล้านยูโรโดยวิธีการไหนค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับกรอบของราคาทองคำทาง YLG ให้ไว้สำหรับสัปดาห์นี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับกรอบในสัปดาห์นี้นะคะเราให้ไว้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย จนถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญค่ะแต่ว่าถ้าราคาทองคำเองหลุดแนว หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ถือว่าเป็นจุดที่จะต้องตัดขาดทุนนะคะโดยที่ถ้าเป็นเงินบาทเองกรอบในสัปดาห์นี้จะอยู่ระหว่าง สองหมื่นสองพันสองร้อย จนถึง สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อบาททองคำค่ะ
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณทีพามากนะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะนักลงทุนต้องระมัดระวังนะคะ ถ้าราคามีการปรับตัวย่อลงไปสำหรับแนวรับแนวต้านของวันนี้นะคะ YLG ให้ไว้แนวรับแรกคือ หนึ่งพันหกร้อย ถัดไปคือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า นะคะ ส่วนแนวต้านค่ะมองเอาไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ ถัดไปคือ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ และ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐค่ะ
ค่ะ ส่วนใครที่สนใจการลงทุนทองคำนะคะ ช่วงหน้าเราจะมาติดตามค่ะ เพราะว่ามีดัชนีตัวหนึ่งนะคะ เพิ่มมาสำหรับการติดตามเรื่องของทองคำนั่นก็คือดัชนีความเชื่อมั่น มีวิธีการคิดอย่างไรติดตามกันได้ในการเงินดีชีวิตดีค่ะ
ค่ะ